สวัสดีค่ะ เซลล์ตุ๊กนะคะ จากหจกขวัญใจการเกษตรสาขาอุดรธานีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแทรกเตอร์ สามสิบเก้า แรงมือสองนะคะ ขอเชิญลูกค้ารับชมได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับ สามสิบเก้า แรงมือ สอง คันนี้นะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ ชั่วโมงการทำงานแค่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ได้ดันดินผานบุกโรตารี่ ราคาเงินสดแค่ ห้าแสน บาทนะคะ ผ่อนได้ทั้งหมด หก ปีค่ะ ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ปีที่ หก เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ดาวแค่ หกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อตุ๊กที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เซลล์ตุ๊กค่ะ